สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมฮอยแม่นะครับผม ทางช่องโบ๊ท วรรณภูมิ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้คือ ผมกำลังย่างมานะครับผมมาหา พอดีว่าสั่งกัน เอ่อเพชรนะครับผมเราบัดนี้เนี่ย ผมซ้อมรำอยู่เมื่อคืนนี้เพิ่น จักจั่งใดนะครับผมบ่รู้ว่าของจะมาฮอดยามใดนะครับ แล้วนี่เหมือนว่า อ่าทางร้านเพิ่นบอกว่าน่าจะมื้อสองมื้อฮอดนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ย คือโบ๊ทบ่ยังบ่เห็นผู้ใดโทรมานะครับเพราะว่าสั่งไว้ แล้วมันใกล้สิเปิดวงแล้วนะครับตอนนี้คือชุดยังบ่ได้เย็บยังบ่ได้เย็บอ่า คิดตันเลยนะครับ นี่ก็เลยว่า ผมสิลองมาหาคิดตันเบิ่งนะครับผมว่าเพื่อแบบของมาฮอดแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่โทรมาจั่งซี้นะครับผม ว่าผมก็ถามว่าตอนเนี้ยมันย้านย้านชุดบ่แล้วนะครับผม บ่ย้านชุดบ่แล้วใส่เปิดวงนะครับก็เลยว่า มื้อนี้ตื่นมาก็เลยว่าสิมา เบิ่งอั่น พัสดุนะครับผมอยู่ เรือนหลังใหญ่นะครับ เพราะตอนเนี้ย ย้าน เพิ่นบ่มาส่งหรือจั่งใดนะครับ พี่สวัสดีครับ ครับผม อะไรครับพี่ ก่อนนะครับตอนนี้มาหาของก่อนนะครับบ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับอันนี้คือมาเดาๆนะครับผมมาซาวๆเบิ่งนะครับว่า เพื่อแบบเขาจะเอามาลงนะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเด้อบักหลาขออนุญาตวางกล่องก่อนนะครับ ขออนุญาตวางกล่องแป๊บนึงนะฮะ อาสิ <laughs> อันนี้น่าจะน้อยนะครับผม ครับ มาแบบเดาๆนะครับบ่รู้ว่าของสิมาฮอดบ่นะครับผมหรือว่าของตีกลับจั่งใดนะเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นโทรมานะครับ แล้วเวลาก็ซ้อมซ้อมก็เลยแบบบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์บ่ค่อยได้นี่นะครับผม มื้อเช้านี้ทักหาทางร้านเพิ่นบอกว่าอั่น ของน่าจะถึงแล้วนะว่าซั้นว่าพอดีว่าบ่ทักหาอั่นว่าอยากขอเลขพัสดุนะครับว่าพัสดุมันฮอดไสแล้วนะครับผมเผื่อว่าอ่าโบ๊ทสิได้มาเบิ่งของซี้นะครับเพิ่นก็ว่า น่าจะมาถึงแล้วนะว่าซั้นผมก็เลยว่าเอ้าผมลองมาหาเบิ่งก่อนนะครับผมเผื่อว่าเราบ่ได้ เราบ่ได้รับสายบ่ได้หยังซี้นะครับผมมาลุ้นกันครับว่าโบ๊ทจะเจอกล่องคริสตัลไหมให้พ้อนะครับเพราะว่า <laughs> มันแพงอีหลีนะครับ คือแบบ ซื้อมาก็เสียดายเงินนะครับผมถ้าเสือบ่พ้อจั่งซี้นะครับผมหรือว่าไม่มาส่งหรือว่าพัสดุตีกลับอะไรยังไงก็จะได้รู้สินะครับผม แต่ว่าถ้าพัสดุตีกลับก็คือ ชุดก็บ่แล้วครับผมก็บ่มีชุดใส่เลย <laughs> เพราะว่ามีชุด มีชุดแค่ชุดเดียวคือชุดขาวนะครับผมแต่ว่าเวลาเปลี่ยนคริสตัลใหม่นะครับผมแต่ถ้ามื้อนี้พัสดุตีกลับ ก็คือชุดบ่แล้วครับผม <laughs> ก็สิได้ยืมชุดใส่ก่อนนะครับผมมามาลองเบิ่งนำกันนะครับ ว่าผมสิพ้อบ่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ ว่าถ้าแบบส่งอันคิดตันมามันต้องเป็นกล่องแม่นบ่ครับแม่มันต้องเป็นกล่องใช่ไหม อันนี้ณัชพรก็ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็บ่แม่นครับพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็บ่แม่น พี่น้อง <laughs> ผมสิพ้อบ่นี่ครับ ตื่นเต้นนะครับผม <laughs> บ่แม่นหยังเดะบ่แม่นว่าตื่นเต้นหยังนะครับผม ย้านแบบ ของมาบ่ฮอดจั่งซี้นะครับผมแล้วมันสิใกล้เปิดวงแล้วนะครับย้านบ่มีเวลาเฮ็ดชุดครับ ไม่ใช่พออันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็บ่แม่นครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวเด้อครับ <laughs> ทุกคนตอนนี้ผมลุ้นมากว่าจะเจอของตัวเองไหม ถ้าบ่พ้อก็คือจบนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้ก็ วันที่สิบกว่าแล้วนะครับผม ถ้าของมาบ่ฮอดหรือว่าของตีกลับก็คือ ชุดเพชรก็คือบ่ได้ปักนะครับผมก็สิได้ยืมก่อน ตอนนี้คิดหนักแรงครับ เป็นของป๋าอำนวย พี่น้องผมสิพ้อนำหมู่บ่ <laughs> อันนี้ของปนัดดาครับ อันนี้ก็บ่แม่นครับ อันนี้เป็นถุงเพราะว่ามันส่งมาเป็นแบบกล่องนะครับ ถ้าบ่พ้อนี่คือจบนะครับ <laughs> คือจบเลยชุดนะครับผมบ่แล้วนะครับผมแล้วก็บ่ได้ใส่ น่าจะได้ยืมน้องๆใส่ก่อนนะครับ อันนี้ตื่นเต้นแรงครับ ว่าอั่น ผมสั่งมาได้มื้อสองสามมื้อแล้วแหมครับบัดนี้อั่นผมก็ท่าเอาเลขพัสดุแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้จั่งซี้นะครับเพราะมื้อนี้ผมทักถามว่าผมขอเลขพัสดุในการติดต่อแบบอยากเช็กเบิ่งนะครับว่ามันฮอดไสนะครับผมก็เลยว่า เพิ่นก็บ่ได้ส่งมาให้เพิ่นมีแต่ว่าน่าจะถึงแล้วว่าซั้นผมก็เลยย่างลงมาหาเบิ่งก่อนนะครับผมอยู่บ้านใหญ่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือยังหาไม่เจอนะครับ <laughs> ยังหาบ่พ้อครับพี่น้อง อะยังไงเดี๋ยวๆๆๆมันมีกล่องหนึ่งครับ เจอแล้วครับ นี่พอแล้วพี่น้อง พอแล้วครับผมเจอแล้วนะฮะ โล่งอก <laughs> เจอแล้วครับมันอยู่ในในครับผม อยู่ในในนะครับผม ได้รับของแล้วนะครับ ตอนนี้ โล่งอกครับผม <laughs> เพราะว่าย่านนั้น ย่านของมาบ่ฮอดหรือว่าของตีกลับสินะครับผม ถ้าถ้าของมาบ่ฮอดนี่ก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าถ้าของตีกลับนี่คือเราสิเสียเวลาในการแบบ อ่า เสียเวลาในการแบบ ไปตามพัสดุจั่งซี้นะครับ ก็เลยว่าเอ้า ลองมาหาเบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า ของน่าจะถึงแล้วนะครับผมก็เลยว่ามาหาเบิ่งก่อนเผื่อมันมีนะครับผมใครแน่ครับพ้ออยู่เมื่อกี้ผมนึกว่าสิบ่พ้อผมเกือบเป็นไห้ <laughs> ตื่นเต้นนะครับผมย้านของ มันบ่ทันนะครับผมตอนนี้ เพราะว่าโบ๊ทมีมีชุดเดียวนะครับผมตอนนี้คือมีมีอยู่ชุดเดียวนะครับ แล้วก็ ชุดสีขาวเพราะว่าตอนเนี้ยสั่งตัดก็บ่ทันนะครับผมก็เลยว่าเอาใส่เปิดฤดูใส่เปิดวงก่อนนะครับผมพอได้ใส่เปิดวงก่อนขึ้นฉากนำเพิ่นก่อนนะครับเพราะว่ามี มีสำรองไว้แค่ชุดเดียวคือชุดสีขาวครับบัดทีนี้ก็เลยสิได้มาสั่งคริสตัลเปลี่ยนคริสตัลใหม่ซื่อนะครับผม ก็เลยว่าเอ้าใส่ไปก่อนนะครับผมใส่เพื่อ เพื่อฤดูกาลไปก่อนพออันนี้แล้วเราจั่งหาร้านตัดใหม่นะครับผมร้านเฮ็ดใหม่จั่งซี้นะครับ เพราะว่าชุดหนึ่งก็แพงนะครับผมแพงลงทุนนะครับลงทุนหลายอย่าง ชุดเพชรชุดหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับผมเทิงสิได้ซื้อขนนอกขนนกอีกนะครับผมตอนนี้ก็คือยังบ่ได้สั่งหยังจักอย่างอยู่ครับพี่น้องครับผม บ่ก็บ่ได้สั่งหยังนำหมู่จักอย่างขนนกก็บ่ได้สั่งนะครับผมชุดก็บ่ได้แล้วครับผมเราแต่ได้คริสตัลมานะครับผมเหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อนะครับผมในการเฮ็ดชุดนะครับผมเทิงสิซ้อมใหญ่เทิงสิบ่มีเวลาเฮ็ดชุดนะครับ <laughs> เอ้านะครับผมเดี๋ยวจั่งใดนะครับผมบักหลาสิ อัปเดตให้เบิ่งเทื่อหนึ่งนะครับผมได้คริสตัลไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าสิมีเวลาเฮ็ดอีกบ่นั่นก็คือเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันซ้อมหนักนะครับผมก็ เทิงย้านบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับผมเทิงบ่มีคนเฮ็ดชุดให้นะครับ ตอนนี้ โอเคครับนะครับผมจั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผมผ่านทางช่องโบ๊ทวรรณภูมิลำเพลิน Official นะครับผมขอบคุณแม่ๆแฟนคลับแฟนเพลงขอบคุณแม่ๆพี่ๆพ่อๆนะครับผม บ้านฮักน้องมานะนำนะครับผมขอบคุณหลายๆกันละกันกับสำหรับการกดติดตามกด Subscribe บักหลาเป็นกำลังใจเนาะนะครับผมเดี๋ยวบักหลาจะทยอยอัพคลิปลงเรื่อยๆเด้อนะครับผมฝากพ่อแม่พี่ๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแน่กันละกันครับสวัสดีขอบคุณหลายๆครับ